สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุกท่านนะครับ วันนี้จะฟังแก่นการเทรดนะฮะ แก่นของการเทรดคือ Asymmetrical risk reward ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับ แม้คุณจะตัดขาดทุนพันครั้ง ก็ยังปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นี่เป็นไอเดียและข้อมูลผมได้จากนักเทรดท่านหนึ่งครับ คุณ เวฮาวนะ คุณเวฮาวเนี่ย น่าจะเป็นคนจีนนะ คนจีนที่ผมก็ตามเขาเป็นประจำเขาเป็นนักเทรด นัก swing trade จะเชิงเป็น position ก็ได้นะ เขาเน้นหุ้นเติบโตครับ แล้วก็ เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเทรดถึง สองพันห้าสิบห้า ครั้งนะฮะ เขาปิดการเทรด สองพันห้าสิบห้า ครั้ง โดยที่ win rate เขาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นหมายความว่า มีอยู่ถึง หนึ่งพัน ครั้งที่เขาตัดขาดทุนครับ แต่ ถึงแม้เขาตัดขาดทุนไป หนึ่งพัน ครั้ง แต่เขาก็ยังปั้นพอร์ตโตได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่นที่ทำให้เขาทำกำไรได้ปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะตัดขาดทุนถึงพันครั้งก็คือตัวนี้ฮะ Asymmetrical risk reward ครับ ผมว่าประเด็นเนี้ยอยากจะชวน ท่านทำความเข้าใจนะ และผมคาดหวังเหลือเกินว่า อยากให้มันเป็นจุดเปลี่ยน ของการบริหารการเทรดของคุณต่อไปครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ หมกมุ่นนะ แล้วก็เป็นเนิร์ดเรื่องของการ ศึกษาการบริหารการเทรดครับ โดยเฉพาะเรื่องของ uh, trading management position management risk reward management นะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าจะลงลึก น่าจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้คุณได้ฟังได้ชมกัน ได้อ่านกันนะ เพราะว่า ตรงเนี้ย มันเป็น detail ที่ นักเทรดที่อยากสำเร็จอย่างแท้จริงนะ คืออย่าบอกไปคือว่าคนที่เข้ามาเทรดอะในร้อยคนอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะจะไปหมดแล้วภายในสองปีครับ เพราะว่าเอ้ยตลาดมัน เล่นหุ้นมันยากว่ะ มันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนี่หว่า ทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ มันง่ายสบายใจกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยากจะสู้ อยากจะลุ้นต่อ อยากจะ work ต่อเพื่อไปถึงจุดหมายได้ อยากให้คุณนะลงลึก เรื่องของการบริหาร position ครับ position management นะ ซึ่งในนั้นมันก็จะมีเรื่องของ position sizing เรื่องของการบริหาร risk reward ครับ วันนี้ จะพูดถึงเรื่องของ risk reward ซึ่งมันมีส่วนของ position sizing เกี่ยวข้องด้วยนะ คุณเวฮาวบอกว่านะการเทรดเขาอะ สองพัน ครั้งเนี่ยนะ win rate ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าใน หนึ่งพัน ครั้งเขานั้นอะ ตัดขาดทุนฮะ เขาตัดขาดทุนตั้ง หนึ่งพัน ครั้ง แต่ก็ยังปั้นพอร์ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อะไรคือความลับเบื้องหลังนั้นเคล็ดลับเบื้องหลังนั้น เขาบอกคือ เรื่องของ Asymmetrical risk reward โอกาสที่ ความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูงนี่แหละ คือแก่นการเทรดครับ อธิบายให้เห็นภาพ ชัดกว่านี้คือว่า เมื่อคุณผิด คุณยอมเสียแค่ หนึ่ง อาร์ แต่เมื่อคุณชนะนะ คุณเอา สอง อาร์ ถึง เก้า อาร์ สุดท้ายอ่ะ พอร์ตคุณจะ เติบโตแน่นอนครับอย่างมีนัยสำคัญเลย R คืออะไรครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจนะ R คือขนาดความเสี่ยงที่คุณยอมเสียได้ต่อการเทรดหนึ่งครั้งครับ ตัวเลขที่ผมอยากให้คุณเอาไปใช้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งพอร์ตครับ สมมติคุณมีเงินอยู่ หนึ่งแสน คุณควร ยอมเสียต่อการเทรดหนึ่งครั้ง หนึ่งพัน มีเงินทุน หนึ่งแสน บาทยอมเสียต่อการเทรดหนึ่งครั้ง หนึ่งพัน บาทนั่นแหละคือ R ของคุณครับ หนึ่ง อาร์ คุณคือ หนึ่งพัน บาท ทุกครั้งคิดผิด คุณยอมเสียแค่ หนึ่ง อาร์ ครับ ยิ่งต่ำกว่า หนึ่งพัน ได้ยิ่งดีนะ ห้าร้อย หนึ่งพัน เนี่ยอย่าเกินเนี่ย ตัดขาดทุนไหมครับ แต่พอชนะพอคิดถูก คุณเอาไว้ได้ สองพัน สอง อาร์ ละ สาม อาร์ ได้ยิ่งดี สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ เจ็ด อาร์ แปด อาร์ เก้า สิบ อาร์ ได้ยิ่งสุดยอดครับ ทำมาได้แค่นี้ก็พอครับ สิ่งที่นักเทรดจำนวนมาก เข้าใจผิดคือ เขาไม่มีการกำหนด R ค่า R ของตัวเองครับ ไม่มีครับ ส่วนใหญ่จะเทรดโดยการดูเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุน ผมละกันคนหนึ่งผมตกผมเป็นตัวแทนละกันของนักเทรดล้มเหลวแล้วก็นักเทรดที่ดิ้นรนซึ่งคิดผิดทำผิดมาโดยตลอดครับ ผมมั่นใจว่า วิธีวิธีการที่ผมใช้นั้นมีนักเทรดจำนวนมากทำเหมือนผม ผมกระจายความเสี่ยงเยอะมากเลย การเทรดละครั้ง ผมมีหุ้นอยู่ในพอร์ต ยี่สิบ ตัว โคตรเยอะเลย ผมไปโฟกัสเลยครับกำไรต่อครั้งอ่ะกำไรตัวหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ย อีกบาง บางครั้งกำไรตัวหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ย ดูเปอร์เซ็นต์แล้วมันมันหวือหวา มันดูเก่ง แต่ว่าพอดูขนาดของ การคิดผิดคิดถูก เป็นอีกอย่างเลยนะ หุ้นบางตัวผมกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า position size ผมนิดเดียวเอง ไม่ได้ถึง หนึ่ง อาร์ ด้วยซ้ำไป นี่คือความจริงครับที่ที่ผมอยากให้คุณโฟกัสใหม่นะ ให้ความสำคัญใหม่ โดยที่ ไปโฟกัสที่ R ขนาดความเสี่ยงของพอร์ตคุณครับ โดยเริ่มต้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้หลักเนี่ย ยึดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ ถ้าคุณมีเงินในพอร์ต เงินทุนทั้งหมด หนึ่งแสน บาท R ของคุณคือ หนึ่งพัน บาท คุณมีเงินทุนในพอร์ต หนึ่ง หนึ่งล้านบาท R ของคุณคือ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณคิดผิดนะ stop loss อย่าให้เกินเนี่ย เสียแค่ ศูนย์จุดห้า อาร์ ได้สุดยอดครับ ไม่เกิน หนึ่ง อาร์ ครับ รักษาไว้ แต่พอชนะเอาให้ได้ มากกว่า นะมากกว่า หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ ขึ้นไปครับ สมมติคุณมี เงินทุน หนึ่งล้านบาทแล้วกัน พอขาดทุนคุณเสียไม่เกิน หนึ่งหมื่น แต่พอกำไรคุณได้ สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยนะ ทำนี้ครับ ให้ได้ก็พอนะ แล้ว แม้คุณจะคิดผิดเยอะ แต่คุณเสียน้อย แต่พอคิดถูกคุณได้มากกว่าหลายเท่าเนี่ย เมื่อนั้นนะครับ พอร์ตคุณเติบโตอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนครับ ตรงเนี้ย ผมเพิ่งมากระจ่าง เมื่อตอนล่าสุดนี่เองครับ ผม เขียนอีบุ๊กขึ้นมาหลายเล่มนะ มันจะมีล่าสุดก็จะมีเล่มเกี่ยวกับ หุ้น True Market Leader นะ เกี่ยวกับการ Let Profit Run นะ ผมมี ชุดความคิดความเชื่อใหม่คือว่า ผมต่อไปนี้นะ ผมจะไม่เทรดกระจายความเสี่ยงแล้ว ผมจะกระจุกเลย ผมจะเทรดเพียงแค่หุ้น ไม่เกินห้าตัวในพอร์ตนะ พอร์ตหนึ่งไม่เกินห้าตัว สองตัวเป็นอย่างน้อย ห้าตัวเป็นอย่างมาก และผมจะดูว่าตอนเนี้ย ผมจะ position size ให้มันมีนัยสำคัญ ถ้าคิดผิดเนี่ยนะ ผมไม่ยอมเสียไม่เกิน หนึ่ง อาร์ แต่คิดถูกเนี่ย ผมจะทนรวยจนกระทั่งกำไรนะ มันได้มากกว่า สอง อาร์ ขึ้นไปแล้วผมจะมีการแบ่งขาย ทยอยขายแล้วก็ let profit run ไป เชื่อไหมว่าการโฟกัสที่ R ที่ถูกต้องนะ ค่า R ถูกต้องเนี่ย มันทำให้การเติบโตพอร์ต มีนัยสำคัญนะ ซึ่งมันเริ่มต้นจากการ position size ให้มันเหมาะสมก่อน การเลือกหุ้นแบบกระจุก เน้นหุ้นที่เป็น True Market Leader เท่านั้น มีผลชัดเจนนะ ผมเลยมองว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ต่อไปเนี่ย ผมเริ่มเข้าใกล้ เป้าหมายที่ผมคาดหวังมากขึ้นละ ผมอยากจะแชร์ให้คุณ เอาไป ลองคิดต่อครับ คือการคิดถูกคิดผิดนั่นนะมันเป็นสิ่งที่ เราคุมไม่ได้นะ เพราะตลาดมันแรนดอมครับ บางทีเราซื้อจุดซื้อที่แหมฐานราคาแม่งสวยหายแต่ว่าอ่ะ วันต่อมาข่าวร้ายเข้ามาหุ้นที่ถือหุ้นที่เราถือนั้นมันอ่อนแอ ร่วงกลับ ลงไปให้ถึงจุดที่เราต้องหนีก็ต้องหนีไปก่อนครับไม่ใช่ความผิดเราครับ การทำตามระบบต่างหากล่ะคือเรื่องความถูกต้องครับ แม้คุณจะตัดขาดทุน แต่ว่าคุณเสียน้อยเสียน้อยกว่า หนึ่ง อาร์ แหละครับคุณคิดถูกแล้วคุณทำมาถูกทางแล้ว จากนั้นแหละครับ พอคุณคิดถูก ทนรวยครับ ให้ได้มากกว่า สอง อาร์ นั่นแหละครับ พยายามแบ่งขายหรือ let profit run หรือล็อกกำไรก็ได้ครับให้คุณได้ผลประโยชน์จากมัน หมายว่าการออกในแต่ละครั้ง มากกว่า สอง อาร์ นะ มากกว่านั้นได้ยิ่งดีนะผมว่าเมื่อนั้นแล้วครับผลงานเปลี่ยนแน่นอนนะ กลับมาครับนี่นี่เป็นภาพของคุณเวฮาวที่เขาให้ดูนะ เห็นได้ชัดว่าเนี่ย การเทรดเขานั้นเขามี win rate น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ดูสิครับว่า มันจะมีฟองนะกลมๆเนี่ยวงกลมเนี่ย ถ้าอยู่เป็นสีเขียวนะ ฟองใหญ่แสดงว่า เขามี ขนาดของ R เนี่ยกำไรนะ มากครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งหลาย R นะฮะ เห็นใช่ไหมว่า ไอ้ตัวที่ได้หลาย R เนี่ย มันมีน้อยนะแต่ว่าก้อนมันใหญ่มากเลยนะ ก้อนใหญ่จนกระทั่งมันมัน มัน มันใหญ่กว่าไอ้ก้อนเล็กๆแดงๆนะรวมกันหลายสิบก้อนมันก็ยัง เหลือๆเลยนะ ที่สำคัญครับ ในโซนของของเส้นเนี่ยโซนเส้นเส้นกลางระหว่างบวกกับลบนะ มันจะมีวงกลมเล็กๆอยู่ครับวงกลมเล็กๆอยู่มากมายครับ ปะปนกันนะเห็นไหมความ ความถี่ความกระจุกของวงกลมเนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าการเทรดที่เขาได้กำไรน้อยนะ กับขาดทุนน้อยเนี่ย เรียกว่าการเทรดที่อย่างที่ปู่ปีเตอร์แบรนด์บอกว่านะ คุณต้องให้การเทรดที่กำไรน้อยกับขาดทุนน้อยมันถัวเฉลี่ยกัน จนจนทำให้ จนทำให้ไอ้ไอ้การคิดผิดคิดถูกเล็กน้อยเนี่ย มันมันมัน มันถัวเฉลี่ยกันไปแล้วก็เหลือส่วนที่กำไรก้อนโตเอาไว้ปั้นพอร์ตเนี่ย หลักการคุณเบฮาวเหมือนกันนะว่าเนี่ย ไอ้ตัวที่เขาเขาได้กำไรเล็กน้อยเนี่ยมันถัวไปหมดครับหักล้างหมดเลย มันทำให้ไอ้ส่วนที่ที่ที่เขาได้กำไรก้อนใหญ่นั้น มันมีนัยสำคัญจนกระทั่งทำให้พอร์ตเขาโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไง นี่ครับนี่เป็น key สำคัญนะ ของการเทรดนะคำว่า asymmetrical risk reward เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ ที่น่าสนใจมากแล้วก็ ควรเป็นแก่นการเทรดที่คุณต้องไป work ต่อนะ คุณต้อง ทำให้ขนาดการขาดทุนนั้นเล็ก เล็กที่สุดครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นอ่ะ พอคิดผิดอ่ะคุณเสียน้อยไว้ก่อน คุณรักษาเงินในพอร์ตเอาไว้มากๆครับ แล้วพอเมื่อใดก็ตามที่คุณได้หุ้นที่คิดถูกเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาเงินที่ขาดทุนแต่ขาดทุนจากหุ้นคิดผิด ไปเติมคิดถูกได้นะทำให้ขนาดของการคิดถูกมันโตไปเรื่อยได้ แล้วก็เนี่ย ทำให้ได้หลาย R มากสุดครับ แล้วมันนะฮะ ไอ้หุ้นที่มันได้หลาย R แหละ มันจะทำให้มันไป ไปถัวเฉลี่ย ไปตัดทอนส่วนที่ขาดทุน ให้คุณมีกำไรเหลือๆได้นะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า Asymmetrical risk reward นี้สำคัญมากนะ โดยเฉพาะเรื่องของการ ตั้งขนาดของ R เอาไว้ ผมผมแนะนำไอเดียนะว่า ให้คุณกลับไปนะ ดูซิว่าเงินทั้งพอร์ตคุณมันกี่บาทกันแน่ แล้วตั้งเลยขนาด R ของคุณน่ะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด แล้วเริ่มเทรดโดยตั้งอยู่บนค่าเนี้ย คิดผิด อย่าเสียเกินค่าเนี้ย แต่พอคิดถูกเอาให้ได้มากกว่าค่านี้อย่างน้อยสองเท่า ลองทำแบบนี้นะครับ ผมมั่นใจว่า ถ้าคุณยึดมั่นในระบบในกระบวนการนี้ไปเรื่อยนะ ในที่สุดครับ การคิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่ามากกว่าเท่านะ หรือว่า Asymmetrical risk reward ล่ะ จะทำให้คุณได้กำไร เติบโตระยะยาวแน่นอนครับ ไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ